ชมภาพที่ปักหมุดรายงานเข้ามาในซีไซต์นะคะนี่คือสถานการณ์น้ำชีที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะถ้าคุณผู้ชมดูจากพิกัดหมุดที่ปักรายงานเข้ามาบริเวณนี้นะคะพื้นที่พิกัดของชุมชนก็จะสังเกตว่าอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำค่ะ เปลี่ยนสีภาพเพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะชุมชนอยู่บริเวณนี้และเส้นสีฟ้าตลอดเส้นนี้ก็คือลุ่มน้ำชีที่จังหวัดมหาสารคามนะคะคุณรุ่งโรจน์เพชรบุรณินค่ะนักข่าวพลเมืองบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำนะคะ จุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชีกว่า 3 อำเภอได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะทางเครือข่ายขบวนการองค์กรชุมชนจังหวัดมหาสารคามสภาฮักแพงเบิ่งแงงคนสารคามแล้วก็เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลลุ่มน้ำชีตอนกลาง 21 ตำบลนะคะตอนนี้จับมือกันแล้วค่ะพัฒนาเป็นศูนย์ประสานงานภัยพิบัติภาคประชาชนตั้งขึ้นมาดูแลประชาชนดูแลกันและกันในพื้นที่นะคะไปดูอีกพิกัดหนึ่งค่ะขยับกันต่อเนื่องในพื้นที่ภาคอีสาน เนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพนี้ยังเกิดขึ้นซ้ำๆแล้วไม่รู้จะจบเมื่อไหร่เกษตรกรบ้านดอนแก้วตำบลบึงงามอำเภอทุ่งเขาหลวงที่101ค่ะ ลุยน้ำกันแล้วตอนนี้เพราะว่าบางจุดเนี่ยท่วมระดับอกค่ะคุณผู้ชมดูในภาพค่ะท่วมระดับอกนะคะแล้วก็ต้องใช้ภาชนะใช้เรือไปเกี่ยวข้าวข้าวที่เห็นนั่นคือข้าวดอหรือว่าข้าวไวแสงค่ะ นักข่าวพลเมืองเครือข่ายลุ่มน้ำชีตอนกลางบอกว่าทุ่งนาในแถบนี้เขาเป็นพื้นที่ลุ่มอยู่แล้วปกติจะมีน้ำท่วมขังเป็นระยะระยะค่ะแต่ระยะที่ว่าสั้นๆ 1-2 สัปดาห์แล้วมันก็แห้งปีนี้มันไม่สั้นสิคะท่วมนานตั้งแต่ตุลาคมนี่มันข้ามเดือนมาถึงพฤศจิกายนแล้ว ที่ผ่านมาชาวบ้านคาดว่า น่าจะท่วมน้อยไม่ท่วมนานแต่สุดท้ายมันเต็มเดือนแบบนี้ค่ะ เอาไม่อยู่ทนไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ต้องลุยน้ำไปเกี่ยวข้าวไวแสงกันนะคะเพราะว่ามันท่วมนานนับเดือนถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวเน่าเดี๋ยวเสีย แล้วมันก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในครัวเรือนด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแถบภาคอีสานคุณผู้ชมสามารถร่วมปักหมุดรายงานสถานการณ์น้ำท่วมเข้ามากับแอปพลิเคชัน C-Size ของไทย PBS ได้นะคะซึ่งเวลาปักหมุดรายงานเข้ามาอยากจะให้ระบุวันเวลาสถานที่เกิดเหตุอะค่ะคุณผู้ชมเราจะได้ประสานความช่วยเหลือไป จุดไหนที่เป็นจุดพักพิงของชุมชนก็สามารถปักหมุดรายงานเข้ามาบอกกันได้นะคะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะหลังจากนี้สถานการณ์น้ำท่วมยังคงต้องตามนะคะ